สบายดีพี่น้องสบายดียามแรงๆพี่น้องป้องไป พี่แก้มลงไปเหยียบดูก่อนลูกถ้ามันขึ้นมาแสดงว่ามันมีครับ หาแมงตับเต่าพี่น้องจ๋า
แม่กับแตว แม่กับแตว ที่หาย รองเท้าสิ แม่ รองเท้าผิดแล้ว
เออดีครับ ลงไปเหยียบดูนะลูก พี่แก้ม ถอดรองเท้าก่อน พอสิได้กินบ่ดิพี่น้องเอ้ย
โจยมันมีลูกมันอยู่
ลองเหยียบดูอ่ะ
โจยนี่เป็นแบบไทยเนี่ย โอ้น้ำอย่างเย็นเลย
บ่พอได้กินดอกเบิ่งไปแล้วเนี่ย
ก็ดูน้ำสิ
มองดูถ้ามันขึ้นมาแสดงว่ามันมี
ชี้หาย
เข้าไหมล่ะ ฮะ
เอาไปใช้มาตะกร้านะ
เออ
ไปแช่หนู
เข้ามาแล้วไม่เห็น แม่ถ้ามันมีมันจะขึ้นมาตรงที่เราเหยียบมันแหละ
เอาโคลนเชออกดิ เจตะเกียบ
พอจะได้กินดอกพี่น้องบองไปเลย
น้ำ น้ำสวยกินโคโล
มีไหมล่ะ
ไม่มีอะไรเลย
ไปถือมาลูกไปลงน้องผม
ที่รองเท้ามาให้ด้วย
<coughs>
เอาตั๊กแตนมาเล่นเถอะ
เดี๋ยวหลุดไปจอดพุ่น
แล้วจะไปล้างอันนี้
อัดซ้ำมาพี่น้องเอ้ย
อัดน้ำมาพี่น้องเอ้ย
ป้าโถ จนหอมพี่น้องเอ้ย มาเก็บมา
เทนคุ ดูแกมัน แล้วโยนฝาขวดทิ้งทำไม
มีสองตัว
ปวดเยี่ยวอ่ะเดี๋ยวเยี่ยวก่อน เยี่ยวไกลๆ เยี่ยวไม่ตรงนี้ เทนไปจ้าให้แม่ดูแมงป่องตรงนั้นเนี่ย เต็มเลย ไปบ้านลุงดิ เนี่ยเป็นคนถ่ายเลย
ไปลงพี่เทน
มานี่ นี่เอาอีปูด้วยนี่
<coughs>
โอ้มาสะบัดใส่หัวทำไม
ลงลุยพี่เทนลงต่อมาพี่น้องเอ้ย
ทำเป็นไหมอะ
ช่างมันจะไปไกล เอออย่างเงี้ยนั่นแหละ
เฮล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 พี่เทนวะฟาลาเฮลเฮล เฮลลงเฮลเลย โอ้โห เอามาหมดเลยเหรอ จะมีไหมโต
เปิดดู
ไม่มี
ไหน
ไม่มีเลย
มีแล้วก็เท
มีแต่ลูกมันล้วนเลยอ่ะ มีอยู่หนึ่ง
มันขึ้นอยู่
ไอทีมได้สองตัวป่ะ
สองตัววะ เออเอามา
ตัวนี้ยังมีสองตัวอยู่ เฮ้ยสามสี่ตัว สองตัว
มันจะขึ้นดำๆเวลาเราเหยียบน่ะ เหยียบแล้วก็ซ้อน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 ไป มันลงลึกแล้วนี่นะ เอาลงไปอีกรอบหนึ่ง
ขอได้ไหม
<coughs> ไปลูก เปลี่ยนกัน สวิงกับสนม
ปลาไอ้แก้วยังไม่ตายนี่นะเห็นไหม
เออนั่นแหละ เข้าไหมล่ะ
มาลองดู นี่เอานี่ต่อนี่ตรงนี้บ่อน้ำนี่ นี่มีอยู่
เออได้สองตัวเนาะ
อุ้ยนี่ ตัวใหญ่อีกเจ็ด นี่ ใจเลย
รีบรีบเอาลูกแล้วมันจะมุดไปแล้วนะ
ไหนวะ นี่อยู่นี่นี่ มีหอยด้วย อุ้ยแก้มลูกปลาเอาไหม เอาเลย
เราตัวสองตัวผสม
จ่อย
นู่นอะไรมุดปูบ่
อีปูนี่ ปูก็เอาแต่ตังไม่มี
ตัวมันตายเลยเนี่ยมัน
โอ้เอเหลือนตายแล้ว
อะไรมันมุดขนาด
มี เอเหลือน เฮ้ยมีจุ้งด้วยเหรอ
เดี๋ยวเราสิลงน้องนี่
น้องๆ
เอออย่างเงี้ยลูก
มาด้วย
ได้กี่ตัว <coughs> หอบเลยท่านผู้ชมเอ๋ย มันเป็นโบกคุ้ยแล้ว
ตัวใหญ่
ไหน เออหนึ่ง
สวงสาม
สามตัวพอนะ ลดไขมันเลย เวลาจะหอบ <coughs> รอบละ3-4ตัว <coughs>
ไม่มี
ให้ไปแคมลงข้างๆอีกรอบหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนกัน คือละรอบ
แล้วก็ไปที่อื่น
ไปสบายที่อื่น นี่พี่แคมลงข้างๆลูกทำเหมือนแม่ทำอ่ะอย่าสบายอย่างนั้นโดนแม่หมด
เอาแกะ มา ข้างไหนลูกข้างไหน
นี่ข้างๆลูก
มันดำ
เหยียบเหยียบเลยแล้วก็ซ้อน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 
แม่นี่ของแม่ใช่ไหม
เอาที่ขาดขึ้นข้างบน ขาดหันขึ้นข้างบนตรงขาดน่ะสวิงอ่ะ เออ ไม่ จับขึ้นข้างบนแล้วก็เหยียบเหมือนพี่เทนนั่นแหละเออ เออ <coughs> นั่นแหละ ต้องบอกพี่น้องก็จะได้หู <coughs> พี่เทนได้3เห็นไหมล่ะ เงียบจ้อยเฮ้ย
เดี๋ยว น้ำ มีอยู่
มีบอกนี่ไง1ตัวแล้วนะ
หนึ่ง
ได้2ตัวกันยังดีนะ ไหน รอบตัว2ตัว ภาษาตามภาษาเด็กน้อยนะพี่น้อง
เชี่ย เออคือเท่าวัน
ถ้ามัน ถ้าสลาย
ทิ้งหนึ่งแถว
นี่ถ้า เป็นคนโตแล้วก็พอจะได้หน่อยอันนี้เด็กน้อยเนาะโอ้จักสอน ไปเรื่อยๆ
ไม่มี
เพื่อค่ำจะไม่ได้มาทอดหนึ่ง พี่น้องเมื่อยเด้
ได้ประกาศได้ประกาศ
ได้กี่ตัวครับ
ได้ประกาศแล้ว
ได้กี่ตัวเด็กๆหนึ่ง
ได้ประกาศแล้ว อ๋อกี่บ้าน สอง
สอง
อีห่านี่สาม
สาม
เชี่ย อุ๊ย
สี่ ห้า
ไม่มียังไม่ถึง เนี่ยไปช้อนตัวแล้ว
สี่แล้ว
ได้4ตัว
เย้
5ตัวบ่
ห้า ไม่ได้เห็นนะหน้าที่ย้อนเนี่ย
ปลากัด
มันไม่ใช่ใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช่หรอก
ตะกี้ได้ประมาณหลายตัวตืบอยู่
ไม่มี
ไปใครจะลงมาเนี่ย
ตายเกม
เอาลูก
นี่ไงตรงนั้นเต็มเลยขึ้นเต็มเลย
ขึ้นไหม
ลงไปดิ ไงลงไปดิ
ไปไป
ไม่ใช่เขาบอกปลา
<coughs> ไอ้เรื่องมันจะข้ามก่อน
มาเอามาเอาปลามา
มันขึ้นอยู่
ลงทางไหนอ่ะ
เนี่ย
เยอะ
วิธีสอน ถ้าเราเหยียบไปมันขึ้นแสดงว่ามันมีดำๆอ่ะ
ได้อยู่นะ
จะมาเก็บลูก ได้อยู่
หนึ่ง
นี่เราสองตัวกันยังดีเลย
ตัวที่หนึ่ง
คู่ความ
สอง ได้สอง
คู่
อุ้ย ปลาช่อนไหนเข้าไปแล้วไหน
หนึ่ง
ไอ้กูดโอ้ยโตนี่สอง
ใส่กี่ตัว
สาม
สาม
สี่
สี่
โอ้เจ็บนะ ห้า
ห้า หก
ไม่ยังห้าอยู่
ยังห้าอยู่รีบรีบรีบหา
เจ็ด แปด เก้า
เอ้ย หมานเลย10ตัวใช่ไหมลูกเนี่ย
11
ได้11ตัว เรา11ตัวยังดีนะ
12นี่มี12ตัวที่2อยู่ในเนี้ย
บอก หาได้ดีลูก นี่
ไหน
ตรงก็ ลง
ลงครุแล้ว ลงหาครุ
ได้ 12ตัวพี่น้องเอ้ย น้องตัวนี้
สอง
คืออยู่ได้หรอ
นี่13 14
ได้14พุ่นนะ
นี่
พี่น้องบาทเดียวได้14ตัว เฮาลงสอนเองได้จังไดนะ ก่อนเด้อพี่น้องปองปลานะพี่แก้มให้ป้าลุงเบิ่งดู
มีสองสามตัว
ให้บ่
ไม่กลัว
โอ้ยบ่ได้ล้างทางซ้ำเมื่อมาล้างเฮือนเนาะ
เดี๋ยวก่อน
เบิ่งแม่จะวางลง
นั่นมันน้องอ๋อ
ก็แต่ขัวอยู่ได้พี่น้อง สมมากับ สมกับมากับเด็กหน่อยแล้วเนาะ พอแต่ทอดหนึ่งนะพี่น้องปองปลาย แมงตับเต่าปีแรก <coughs> ครั้งแรกของปีเด้อนี่ บ่ก็แม่นผู้ใหญ่ฮะตัวผู้ใหญ่น้องก็สิพ่อขัวคนนี้อยู่อันนี้เด็กน้อยเนาะ แสงตะเวนกำลังแดง ปกติก็บ่เคยมาสอนผู้เดียวหรอกพอน้องเท็นเนาะอันนี้คนทำงาน เลยมาคนเดียว
อาทิตย์ละแสน เป็นพัน
ปกติบ่เคยน้ำแห้งวันนี้จักเถื่อเนี่ยบ่ได้มาจักเถื่อนี่เป็นครั้งแรกพี่น้องจ้าเนาะ
อิว
เพื่ออาทิตย์หน้าพอน้องเท็นก็บ่มีเวลาหยุดซ้ำ
อิว อี
ไปล้างรองเท้าน่ะ มีแต่ขี้ตม
รองเท้าเปื้อนหมดเลย
แสงตาเว้นคอย แสงลมไว้วอย
ไม่อยากกินต้มเป็ดอ่ะ
เมื่อคืนนี่พี่น้อง8 5
อยากกินผัดกะเพราเครื่องในเป็ด
เหลือจะลืม8668นะจ๊ะ
ล้างคุก
วันนี้ก็เซล่าก็เด้อพี่น้องเอาแก้มพี่แก้มมันลงไปล้างลูกไอ้ฟ้ามันนะปะ เอาฟ้ามันไปล้างหน่อยเร็ว อยู่ดีไม่แห้งเบ้อสุขุสุคนเด้อขอบคุณน้องเมนทุกกำลังใจเนาะฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้องเท็นนี่เด้อพี่น้องสู้ต่อไปนะวิวกับหอดพันดอก
อ้าปูทำไม มีตัวตายด้วย
10 มื้อกับหอดพันพี่น้องวิวก็ได้
แม่ตัวนี้ตายแล้วเกือบ
ไม่เป็นไรเก็บไว้ ใจกันแต่กระสูพี่น้องเลยบ่ได้ถอยเนาะ ถ่ายลงไปเบิ่งบ่เบิ่งกันมันถ่ายนะ ฝากเบิ่งฝากส้มไปเด้อพี่น้องจ้าพอได้ขายขนมลูกร้านนี่แหละเฮ็ดจังได๋แหละ
แกอยู่ตัวนี้อันตัวเลียง เต้
ไปแล้วเด้อพี่น้อง
เรื่องไงน้อยตัวนี้อันตัวเลียง เอ้ยเหย